งค์เทานะ 40,000 40 ใบ จะซื้ออะไรได้บ้าง เดี๋ยวเฮียต้อยจะใส่เครื่องนับบริษัทนากาชิเลยครับ 40 ใบ อย่างลูกค้าเมื่อกี้ที่เฮียต้อยนับเงิน 40,000 นะ นับเครื่องแบงค์ให้ลูกค้าดู 40,000 ลูกค้าจะซื้ออะไรได้บ้าง ชุดที่เฮียต้อยจะบอก 38,300 38,300 นะลูกค้า ก็ลูกค้าก็จะได้ตู้แบบ 18 โครงหล่อ 2 ใบ แต่ไม่ใช่ไม้อัดนะ เป็นไม้เนื้อแข็งตัวธรรมดานะ เป็นไม้เนื้อแข็ง 20 มิลเหมือนกัน แต่ตัวนี้มันกันฝนไม่ได้ แต่ว่าดอกนั้นเป็นดอกโครงหล่อ ดอก 1,200 วัตต์ เสียงกลางลูกค้าจะได้เป็นเสียงกลางโรงแรม ตัวเดียวกับชุด 4x4 เสียงกลางตัวนี้มันตากฝนได้นะ มี network ลูกค้าจะได้ power ตัวเดียวนะ power ตัวเดียวเป็น power ตัว X8 แล้วก็ยังมี pre นะ พร้อมสายพร้อมเปิดนะกับตัวนี้จัดพิเศษขึ้นมาจะเป็นเสียงกลางโรงแรม 15 นิ้วละ 38,300 นะลูกค้าลูกค้าก็จะได้ชุดนี้เลย ลูกค้าเห็นนี่มันจะเป็นชุด2x2 18 นะ ก็จะมีตู้เบส sub bass เนี่ย18 2 ใบ แล้วก็เสียงกลางจะเป็น 400 วัตต์ ตู้ทรงคางหมูเป็นสีระเบิดนะ 2 ใบ power ก็จะเป็น 1,200 วัตต์ เป็นแบรนด์นากาชินะ pre ก็จะเล่นเชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่นไมค์ได้ 2 ตัว เล่นการ์ดได้ BV ก็จะออกเสียงกระแทกกระแทกเป็นโครงปั๊มนะลูกค้าโครงปั๊ม1,000 วัตต์แม่เหล็ก 220 แล้วก็เสียงกลางก็จะเป็น 400 วัตต์ เสียงกลางก็โครงปั๊มเหมือนกัน เสียงกลาง 15 นิ้วนะ 400 วัตต์แหลมจรวดแม่เหล็ก 150 300 วัตต์ เป็นแบรนด์นากาชิหมดเลย ตะแกรงข้างหน้าก็จะเป็นตะแกรงเหล็ก เป็นสีระเบิดนะ แต่ตู้ชุดนี้ก็เอาไปตากฝนไม่ได้นะ ต้องบอกลูกค้าก่อน สายเสยพร้อมเปิดเลยนะลูกค้า เป็นสาย Speakon ยาว 2 เมตร แต่ถ้าลูกค้าจะเอายาววันนี้ลูกค้าก็บอกแอดมินว่าจะเอากี่เมตรนะ เมตรละ 30 บาท ทั้งชุดนี้จะมีตู้ 2 ใบ เบส 2 ใบ กลาง 2 ใบ แล้วก็ power ตัว 1,200 วัตต์นี่ 1 ตัว แล้วก็ pre พร้อมสายพร้อมเปิดเลยนะ ราคาอยู่ที่ 23,900 ก็คือราคานี้จะไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้า แต่ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเป็นสเตอริโอละสเตอริโอก็หมายถึงว่ามันจะใช้ power 2 ตัว power 2 ตัวก็คือตัวล่างจะไปทำเป็น sub bass อย่างเดียว ตัวบนนี่ก็จะเป็นรุ่น 165 165 เนี่ยจะมาทำเสียงกลาง pre ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนเดิมอ่ะเล่นการ์ด USB ได้นะเขาเรียกชุดสเตอริโอหมายถึงว่าแยกเบสแยกกลาง รุ่นนี้จะเป็นรุ่น BV นะลูกค้ารุ่นจะใช้โครงปั๊มที่ลูกค้าเห็นจะเป็นโครงปั๊มถ้าลูกค้าเปลี่ยนเป็นโครงหล่อลูกค้าก็บอกแอดมินเลยนะของปั๊มนี่ก็เป็นดอกนากาชิแม่เหล็ก 220 นะ1,000 วัตต์นะเป็นโครงปั๊ม1,000 วัตต์ตัวบนก็คือเป็นดอก 15 นิ้วนะเป็นโครงปั๊มเหมือนกันแม่เหล็ก 155 400 วัตต์นะแหลมจรวดก็เหมือนกันนะ300 วัตต์ตู้ชุดนี้โดนน้ำไม่ได้นะลูกค้าต้องบอกลูกค้าก่อน ข้างหลังก็จะต่อแบบนี้ให้ลูกค้า เราจะแยกเบสแยกกลาง ตัวล่างก็เป็นตัว sub bass แล้วตัวบนนี่ก็165ถึง 5,000 วัตต์ก็จะมาทำกลาง ก็จะแยกกลางแยกเบสแล้วจะต่อแบบนี้นะราคาชุดนี้อยู่ที่ 28,590 นะก็ราคานี้ไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้าจะรับประกันลูกค้าให้ 1 ปีเฉพาะ power เฉพาะเครื่องปรุงนะยกเว้นเรื่องดอกเท่านั้นเองนะ อย่างชุดนี้ลูกค้าก็เป็นชุด2x2เหมือนกันเป็น18 2x2นะชุดนี้จะเป็นชุดคาราโอเกะแล้วลูกค้าจะได้ power แค่ตัวเดียวนะครึ่งหนึ่งไปทำเบสครึ่งหนึ่งไปทำกลางก็ยังมี pre เชื่อมต่อบลูทูธได้เสียบไมค์ได้2ตัวจะมีไมค์อย่างดีนะเป็นไมค์รุ่นนี้นะเป็นไมค์ลอยคู่เลยแล้วจะมีรางปลั๊กตัดไฟชาร์จโทรศัพท์ได้อะไรได้นะชุดนี้ก็จะมีเบสตู้ sub 2ใบเสียงกลาง2ใบชุดนี้อยู่ที่ 33,900 นะก็ไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้า 33,900 ไม่รวมค่าขนส่ง อย่างชุดนี้ก็เป็นชุดคาราโอเกะเหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นออเดอร์6และดอก 18 พันวัตต์ตัวเดียวกันของปั๊มนะถ้าลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆนะก็ต้องออเดอร์6เสียงกลางก็400 วัตต์ตัวเดียวกันก็เป็นชุดคาราโอเกะลูกค้าก็ได้ rack power 1,200 วัตต์แล้วก็ยังมี pre เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็เล่นการ์ด USB ได้เล่นไมค์ได้2ตัวนะตัวนี้เป็นเครื่องไมค์นี่เป็นรางปลั๊กอันนี้ไมค์อย่างดีนะไมค์ตัวนี้ไมค์ลอยคู่อย่างดีชุดนี้อยู่ที่ 33,900 เหมือนกันนะ BV ออเดอร์6ราคาเท่ากันก็ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะจะรับประกันให้ลูกค้า1ปียกเว้นเรื่องดอกนะ อย่างชุดนี้ก็ลูกค้าเป็นชุด 18 2x2 นะ เสียงกลางก็ 400 วัตต์ แหลมจรวดก็จะชุดนี้ก็จะใช้ power แค่ตัวเดียว เพราะว่าตัวเดียวก็ครึ่งหนึ่งไปทำเบสครึ่งหนึ่งไปทำกลาง 1,200 วัตต์เหมือนกัน ก็ยังมี pre ตัวหนึ่งเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ดได้นะ 23,900 แล้วลูกค้าก็ไปถึงจะเปิดได้เลยพร้อมส่งพร้อมสายเลยนะ พร้อมสายยาว 2 เมตร พร้อมหัว Speakon เลยนะ ไม่รวมค่าขนส่งลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเอง 23,900